เออ
นั่นละ
เออ ไปหันหน้าเขามาหาเบิ่งไหมโอ้ใจเอว่าตกใจอุ้ยนั่นตัวอะไรอ่ะเดี๋ยวเบิ่งเห็นเหลืองๆไล่ๆอุ้ยตัดสินใจห้องออกไปเองเลยว่า มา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 หมูแดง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  ดิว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 
เศร้าแล้ว สีเลี้ยวหินแตกกันที่
พ่อแม่นหมูเด้งบ่
ไม่หมูแดงไม่ได้ดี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 นะ
ตาตา
โมแม่นหมูเด้งอันนี้มาเด้ง
ตัดสินใจย่างเข้าไปเมื่อไก่ไม่แน่แก้ว
นานๆเหรอ
ย่างเข้าไปเมื่อไก่อุ้ยเห็นเหลืองเหลืองคุณไม่คุณไม่ตกใจ เสือหรือเปล่าหรือยังเราตัดสินใจงานเมื่อเกิดแห้งงานเมื่อเกิดตกทีหลัง
แต่งหน้าได้บ่บุ
ได้
ของ ซิเบิ่งเนี่ย เสียบบ่
โอ้แซ่บ
เออ
ปูลองเบิ่งบ่
ตัดสินใจแง่เข้าปากปูอีกเทีนึงเลย ยกมือขึ้นมาแก้วยกมือขึ้นงานมือขึ้นตกมาหูลังตาเข้าไปได้จากตาแห้งปัวเออนั่นล่ะ
ปูจะไปใช้
ไม่อยาก
ปูจะไปใช้
ไม่มาแล้วพักนี้
เอ้ยปูปูแรงให้ยัง
ผู้ภาคหิวเข่าวบ่ครับ
แรงก็ยากขึ้นเลย
โอ้ยตายของกันเป็นตาย่านนี่แก้วด้วย
กำลังกินข้างหลัง อ๋อ เลยออกขึ้นมานำ
งานพวกงานก็เลยชัดดีลูกดาพระแดงเงินหาบาทกับขี่รถขับรถ มาไปเล่นสับ
ไอ้ยังเย็บมาดิ
เอาไป เอาสิดา
โอ้
ไป
แล้วของมันซื้อเราอยู่เมื่อกี้เราเศร้าบาทแล้วไปสีดามากเลย
มาดูตลกเหรอครับ
โอ้ยไปหาบาทไปกี่สิบหาบาทเต็มเลยพอดี
ไม่ได้ดูนานแล้วนะนี่เมื่อวานนี้ก็ไม่ได้ดูนะเมื่อวานนอน
แก้ว มันเป็นอะไรกันลูก
คิดถึง
เมื่อวาน
เอ้ย
หลังจากที่หลวงตาตัวนี้แก้วตก
นี้น้องก็น่าทำอะไรวะ
นอน
โมโหยางแห้ง
เออ
หลวงตหลวงตาได้อยาก
เออ
แม่แล้วเป่าอยู่กับว่าอยู่
แก้แค้นอีแก้วตัดสินใจงานมึง
เออ
นี่ยัง
เกินแห้งงานมึงเกินตกโมโหจะขอไม่ตามหลวงตาตกไม่เถอะ
ว่าอยู่กับแม่ใหม่ไง
โอ้ยจะมาผักพอผักแม่กันแล้วเนี่ย
สุดพ่อแม่ตี
ช่วยกับต้องคุยกันแล้วมันต้องคุยกัน
หลังจากที่หลวงตาสูญหลายตัดสินใจเลงเข้าไปไต่ห่างเลยหลวงตาเลงเข้าไปเลยไปหาบุคคลเมืองก็ต้องใส่สบงเลงเข้าไปนั่นละ
ปู
เลงเลงแล้วลูก
ปูแล้วไปปู
ไอ้ ผู้ใดนอนเราไปปลูกกันเบิ่ง
แม่ แม่
เดี๋ยว
เจอใช่ไหม แม่
ถามว่าเขาทำเรื่องอย่าง
เจอใช่ไหม เขาเล่นละเอียดกันเลยไหม องค์บากภาคสอง
โอ้
เอาพอน้ำพอองค์บาก แม่
ปลูกแห้งๆก็เป็นตะตื่นเลยเนาะ
แม่เจอใช่ไหม นั่นนั่นนั่นแต่ไหนแต่นั้นพูดอ่ะพูดโอ๊ย
หลังจากนั้นหลวงตาเลยตัดสินใจเลี้ยวหาเงินแบ่งงีได้บ่เนาะมีบ่เนาะ
มีบ่เนาะแบ่งเช้านี่เนาะ
เสียไปเลยว่าไทยสุรินทร์บนสีทีมักมวน
เออ
ทกมาแบบนี้สิคนอ่ะ
นั่ น
นั่นนั่นได้แล้วหลวงตายี่สิบบาทได้แล้ว
มาแล้ว
โอ้โอ้โอ้จะไปเหยียบตีนเพิ่นนั่นล่ะหลังจากได้ยี่สิบบาทขอบคุณค่ะแบบไม่พัชรีได้แล้ว
โอ๊ย ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ โอ๊ย
ฮะ
ไทยสุรินทร์บ่มีบ้านนอนบ่
โอ้ บัตรนี้ได้จักบาทเราหลวงตา
ปูได้พ่อค่าน้ำมันบ่
แต่ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ปู
เออ
แก้วก็อยากได้
เรียบร้อยตลาดแก้ว
โอ้ยไม่ไหวแล้วปู
ขอบคุณค่ะข ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ป้าดมาหมานแท้
คันคันลงไปนี่สิมีผู้ให้แก้วบ่บัว
มึงจะหันหลังจะมากัน
แล้ว หลังจากนั้นอีแก้วเลยตัดสินใจเดินลงไปนี่นี่ที่บาทนี่แก้วแก้วนี่ชุดนี้ข้างล่างนี่ขวามือนี่
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
แก้ว นี่นี่นี่เร็วๆสวนไปเลยยี่สิบบาทเขา ได้ครับของมันไกลอยู่สองข้ามอยู่เร็วๆ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
แก้วทางไหนอีแก้วแก้ว
ไปแล้วจ้า ไปแล้วค่ะคุณแม่คะอุ้ยสิบกันเฮียขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
การแสดงความดีค่ะ เชิญค่ะ
ใช่ นะโอ้ยระวังระวัง
แก้วทางขวาแก้วแก้วทางขวา
ดื้อบ่พี่โน
ขวาทางซ้ายที่แม่หนาเวทีเด้อ
นั่งได้แต่ว่าระวัง
สวัสดีค่ะ โอ้ยยังไงไม่ได้นะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้
แก้วล็อกตาเก็บเอาเพื่อแล้วแก้วแม่นั่นปีแล้วเร็ว
ใช่ใช่ใช่นะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ใช่ละใช่ละ
หน้าห้าเนี่ยมันเก็บเอาเพื่อแล้ว
อุ้ยแบงค์ร้อยแบงค์ร้อยแบงค์ร้อย ขอบคุณค่ะ
แก้ว
จ้า
บ่มีคนปากมาให้คนพาครับบ่
คนพลาดนี่ไม่ไป ขอบคุณค่ะคนมีคนฝากให้คนพลาดบอกค่ะคนพลาดพระเอกวัดศิวดลอภปิริน
เออ
ขอบคุณค่ะ
สาสาธุเด้อมือกูมือสิฮะ
แก้ว
เตือนนะเตือนเตือน
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
หลวงตา
เตือนนะเตือน
หลวงตา
ขอบคุณค่ะโอ้ยผู้ภาค
นั่นลอยหนึ่งเด้อเห็นอยู่
น่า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 
เบอร์สิบบาท
โอ้ย
เตือนนะจ้าคุณแม่คะ
เออ
หลวงตา มือเอิ้นเปลี่ยนบทกันเด้อ
ขอบคุณค่ะ นั่นบ่ขึ้นง่ายหนูเด้อ
อย่าไปเปิดใส่ตู้มันสิหอน
อย่าบอกว่าโจเด้อขอบคุณค่ะ เด็กน้อยเด็กน้อยเด็กน้อย
อย่าไปเปิดใส่หนาตู้มันสิหอนหลวงตา
ขอบคุณค่ะคุณแม่จ๋า เฮ้ยมาได้แค่หูแล้วบ้านนี้เพิ่นบ่มักให้หนาเวทีเพิ่นมักให้ลงเวทีแล้วมาเอาเอง
ไม่ยัง เตี้ย โอ้
แก้วแก้วแก้ว
ขอบคุณค่ะจ้า
แก้ว แก้ว
จ้า
แปลว่าที่ไปแกมาทักคุณอ่ะ
นี่นี่นี่มาพี่ปู
เออ
โอ้ย
เออ
เก้าผมเกินเด้อ
ขอบคุณค่ะ โอ้
โอ้เบาหวานเกินซะเนาะ
ย โอ้ยขอบคุณพี่น้องไทยสุรินทร์โอ้ย
วันนี้วันนี้
โอ้ยแก้วขึ้นมาแต่แก้ว
เฮ้ย ดวงไฟดวงมันตัว
เออ
เมื่อมันก็เป็นร้อยแท้
เขากันว่า เขากันว่าดวงไฟดวงมัน
หลังจากนั้นหลวงตากับพี่แก้วก็เลยตัดสินใจเอาเงินทั้งหมดมาให้คนพา
หยอดหยอดกระปุกในบ่คน
เอา
เออ
ค่ะ
เอาแบงค์ร้อยเจ้ามาอย่างไร
ปาดวันนี้คือหมานแต่
ให้แก้ว
จ้าเฮ้ยให้อีกแล้วแม่เลยบอกแล้ว
อีห่าเอ้ยเดี๋ยวเราก็เดี๋ยวจะแม่ร้อย
บอกแล้วว่าดวงไฟดวงมัน
ให้เวลาครึ่งนาที
ฮะ ฮะจักนาทีมาจ้า
ให้เพชรซ่า
ขอบคุณค่ะ
หักพันหนึ่ง
ฮะ
มากระตัดได้ปะ
เพชรซ่าหักพันหนึ่ง
หักพันหนึ่งบ่ใหญ่พอได้พอได้ใหญ่ ได้ไหมได้ไหม เจ้าเจ้าเจ้า โอ้ยพ่อแม่จะได้เรียนเนี่ยอาจารย์นักดนตรีใช่ไหม
สงสัยแล้วล่ะอาจารย์
อาจารย์
อาจารย์ดนตรีบอกว่า
อาจารย์จะฝากเรื่องวันนี้ต้องให้ความร่วมมือสิเลี้ยงเนื้อรถพันหนึ่ง
เออ เมื่อยังก่อน
เนื้อวัว ให้ไปได้หัว
หลังจากนั้นแก้วกับหลวงตากับมาคุยไทย
ขอบคุณค่ะ นั่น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 นี่ขอบคุณค่ะ
พ่อละแก้วเอ้ยเกิดมาทอง พวกเกิดมาลงไปได้เหนียว
ฮะ
กันพวกเกิดมาสิลงไปหาเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณนึงคุณยายจะไปแล้วขอบคุณค่ะคุณยายค่ะ จ้า จ้าคุณยายค่ะเรามาไปด้วยเด้อ อาจารย์อาจารย์
แก้วแก้ว
ฮะ
กูว่าบ่โจได้เขาออกคักๆมืออื่น
เอาจังสีซะ
ฮะ
กูจะเซ็นสัญญาดอกกูจะรับอยู่ดีละมืออื่นนี่
ฮะ ไม่นานเลยดีนะเรื่องนี้
ขึ้นไปที่ไหนอีกแล้ว
เพราะพี่นาทีนี้ละ
มาเป็นนางเอกก็เป็นมาแล้ว
ไม่ใช่มันขอเงินกูซื้อเราอีกแล้วเพื่อนไป
เป็นนางเอกก็เป็นมาแล้วเป็นพ่อโกก็เป็นมาแล้วเป็นพี่ว่าพี่นาเป็นพี่ใบแล้วจ้ะ
เกิดมาเถอะเกิดมาเถอะ
ว่าท่านปักเก้า แปด เจ็ด
โอ้
ชอบมาแต่ก่อนได้ไม่ยังกัน
บอกแล้วอย่าผัวมานั่ง
ป้าแก้ว
โอ้
พูดไปได้ยังไงแก้ว
กู
หืม
เจ้าปากเลย
ไปไหน
พี่นาเลยดีกว่าห้อง
เมืองพี่น้อง
เดี๋ยว
เล่นนี้
อย่าป่าเด้อเอามาหนีคนละร้อยเด้อ
มันนั่งได้นะครับอย่าอย่าด่ามาเด้อแม่แม่
ไอ้คนพาคนละร้อยเด้อ
มองนี่มันนั่งได้ครับ
หลังจากลบ
แต่ว่าต้องเราต้องระวังมัน
อาจารย์นักดนตรีผู้ละหนึ่งพันบาท
มันบ่ได้สูงจากพื้น
มาพอกูแล้วกูที่ซอยเจ้าเองแก้วเอ้ยไปเถอะไปนั่ง
พูดช่วยจังได
โอ้ยมันก็มีให้เกิดอยู่เด้อ
มาพอกูแล้ว
เอียงพออาจารย์ มือลงไปอีกบ่ เลยจะปากจะปากจะปากเลยสิหาเงินไปกินเนื้อ
แก้วเอ้ย จะเป็นเขาหลอดเจ้ามาขาบ้านดีกันน้องแก้วมาพอพลังแล้วกูที่ซอยเจ้าเองจะไปนั่งยกไปไป
พูดพูดสิซอยอย่างเดียว
ขอที่แอบ